ลองดูนะ 7 เครื่องดื่มกำราบพุง ทานยังไงก็ไม่อ้วน นอกจากการออกกำลังกาย จะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยคุณเผาผลาญไขมันส่วนเกินและลดหน้าท้องได้แล้ว การดื่มเครื่องดื่มสุขภาพ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ ที่สามารถลดพุง สลายไขมันหน้าท้องให้แบนราบได้ดั่งใจเหมือนกัน แต่สาวๆต้องจำให้ขึ้นใจไว้ว่า โลชูก้าหวานน้อยนะคะ 1. น้ำเปล่า ถือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราที่สุด เป็นตัวดับความกระหาย ที่ร่างกายอาจแปลสัญญาณผิดเป็นความหิว น้ำสะอาดดีต่อระบบเผาผลาญ และช่วยรักษาสมดุลของเหลวภายในร่างกาย ทั้งยังช่วยลดอาการตัวบวม ที่มาจากการบวมน้ำด้วย ถือเป็นตัวเลือกที่ง่ายอย่างน่าทึ่งสำหรับการควบคุมน้ำหนัก 2. ชามิ้นจะช่วยระบบย่อยอาหารของคุณ ในการย่อยสลายไขมัน แม้แต่อาหารไขมันสูง อย่างเบอร์เกอร์หรือสเต็ก ก็จะถูกกำลาบย่อยได้อย่างรวดเร็ว แถมยังลดอาการท้องอืด พร้อมเร่งการขับถ่ายได้อีกทางด้วย 3. ชาเขียว สามารถช่วยควบคุมไขมันได้ จึงมีส่วนช่วยคุณลดความอ้วน และมีสารต้านอนุมูลอิสระสุดยอด ที่มีชื่อว่า คาเทซิน ที่ช่วยลดไขมันหน้าท้อง เพียงจิบชาเขียวอุ่นๆก่อนออกกำลังกาย ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมัน ในระหว่างนั้นได้แล้ว 4. นมถั่วเหลือง ซึ่งมีสารแลคติน ที่ช่วยป้องกันการสะสมไขมันของเซลล์ในร่างกาย พร้อมกับช่วยสลายไขมันส่วนเกิน เพียงดื่มนมถั่วเหลือง 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้ดีขึ้น 5. น้ำแตงโม มีสารอาหารมากมาย รวมถึงไลโคปีน ที่ช่วยต้านมะเร็ง รวมถึงกรดอะมิโนที่ชื่อว่า อาร์จินีน การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารนูทริชั่นระบุว่า มันช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ และเพื่อเบียดไขมันให้ออกจากร่างกายคุณได้เร็วขึ้น ต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะสาวๆ 6. น้ำสับปะรด มีสารที่เรียกว่า โบมีเลน ซึ่งช่วยย่อยโปรตีน ทำให้การย่อยอาหารง่ายยิ่งขึ้น ช่วยลดอาการท้องอืด นอกจากนี้ การใส่น้ำมันบางชนิดลงในน้ำสับปะรด อย่างน้ำมันเมล็ดแฟลก ไขมันไม่อิ่มตัวโมเลกุลเดี่ยว ในปริมาณที่พอเหมาะ ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และป้องกันโรคหัวใจได้ด้วย 7. น้ำหมักและนมเปรี้ยว สารพิษมักก่อให้เกิดการอักเสบภายในร่างกาย และหากเกิดขึ้นกับระบบย่อยอาหาร ท้องคุณจะบวมอืด รอบเอวขยายใหญ่อย่างน่ากลัว ต้องรับมือด้วยโปรไบโอติก แบคทีเรียเพื่อนรักของมนุษย์ ซึ่งพบมากใน โยเกิร์ต นมเปรี้ยว น้ำหมักผลไม้ หรือสมุนไพรมิโซะ ข้าวหมาก บัวหิมะหรือคีเฟอร์ จะให้กินได้ง่ายๆ ก็ใส่แบคทีเรียเหล่านี้ ปั่นรวมไปกับผักและผลไม้ที่คุณชอบ เพื่อเพิ่มความอิ่มจากใยอาหาร นอกจากจะลดท้องที่บวมมโหฬารได้แล้ว ยังช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วย เครดิต womenhealththailand.com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ